สวัสดี เอฟ ซี kaison Channel ทุกท่าน เช้านี้พา เอฟ ซี มาเที่ยว สวนทานตะวัน ที่วัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวง ในมหาวิทยาลัยลงกรณราชวิทยาลัย ตั้งอยู่ที่ตำบลสนับทึบ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดกับถนนพหลโยธิน กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสาม เอฟ ซี ท่านใดผ่านไปผ่านมาเส้นวังน้อย หนองแค หรือว่าอยุธยาสระบุรี ติดอยู่กับพหลโยธินเลย อยากจะแวะมาเที่ยวชม สวนทานตะวัน ก็แวะถ่ายรูปไหว้พระที่วัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวงได้ ตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังบานรับดวงตะวันนะครับ ในช่วงเช้า นี่กำลังบานรับทานตะวันรับดวงตะวันเลยนะครับ ดอกทานตะวันสวยๆเนื้อที่ประมาณเกือบหนึ่งไร่นะครับ ดอกทานตะวันกำลังบานสะพรั่ง เต็มเนื้อที่แล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะเที่ยวสวนทานตะวันที่อยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครมากนะครับ อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลครับ ก็มีสวนทานตะวันสวยๆไว้เช็คอินได้ครับ ก็ขอเชิญเที่ยวชมได้นะครับ นี่ครับ สวนทานตะวันสวยๆที่วัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวงนะครับ เชิญแวะเที่ยวชม ถ่ายรูป เชิญไหว้พระ หลวงพ่อยิ้ม ที่วัดชูจิตธรรมารามได้ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ สวนทานตะวันสวยๆจากวัดชูจิตธรรมารามครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา เส้นพหลโยธินนะครับ กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสาม ระหว่างอำเภอวังน้อยกับอำเภอหนองแคนะครับ ก็แวะเที่ยวชม ทุ่งทานตะวันสวยๆได้นะครับ สวัสดีครับ